สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนา หรือท่านใดนะคะที่เกิดลัคนาราศีกุมก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกัน ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายนะคะ ก็ต้องขอเรียนแจ้งค่ะว่าการทำนายในครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะการเงินการงานความรักนะแล้วก็อาจจะเรื่องที่จะต้องเตือนกันด้วยนะคะแล้วก็เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวของใครเนาะดังนั้นผลของการทำนายอาจจะมีความตรงหรือไม่ตรงนะคะยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆนำไปเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติหรือข้อพึงระวังกันนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะอยากสนใจนะอยากที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านที่ช่วยให้กำลังใจนะคะในการกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ติดตามนะเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจบคลิปแล้วนะจะช่วยกันกดให้กำลังใจอาจารย์เข้ามาด้วยค่ะตอนนี้มาดูกันเลยค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะสำหรับชาวกุมลัคนากุมในช่วงเดือนนี้นะคะมาเลยไพ่เก้าถ้วย เก้าดาบนะก้าวหน้าก้าวหลังนะคะอันนี้ไม่ได้ใบหวยนะพอมาจริงๆนะเลขเก้านะคะแล้วก็ได้ไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาด้วยราชินีถือดาบนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกภาพรวมนะคะของคุณในช่วงเดือนนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันโอเคมากขึ้นนะมันรู้สึกว่ามันเอื้ออำนวยมากขึ้นมัน fresh มากขึ้นนะแล้วก็มีอะไรที่มันมีสิ่งที่มันดีๆมากขึ้นในชีวิตรู้สึก enjoy life มากขึ้นนะคะบางท่านอาจจะแบบมีความสุขนะได้ไปกินปิ้งย่างชาบูอะไรเงี้ยหมูกระทะนอกบ้านอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันโอเคนะโอเคจนแบบว่าบางท่านอาจจะน้ำหนักเพิ่มก็ได้นะนะ นะก็ขออภัยถ้าเกิดว่าไปพูดเหมือนกับบูลลี่คุณนะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะคะนี่คือสิ่งที่มันดีๆนะสิ่งที่เป็นอิทธิพลหรือว่าเป็นพลังงานไพ่ที่ดีนะในตัวคุณในช่วงเดือนนี้แล้วก็มันเหมือนกับว่าโอเคอะอืมชีวิตเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องดูว่ามีทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องนะหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันนะชีวิตคุณอาจจะเป็นลักษณะของครึ่งๆนะครึ่งนึงก็ happy นะอีกครึ่งนึงก็มีเรื่องที่เราอาจจะต้องตัดสินใจนะคะหรือว่าหนักอืมคือชาวกุมนะช่วงเดือนนี้จะเป็นลักษณะของการที่มีเรื่องตัดสินใจแล้วก็เรื่องคิดหนักหนักเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันไม่ดีนะคะคิดหนักไตร่ตรองในเรื่องบางเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะสำคัญนะอืมนะสำคัญกับชีวิตคุณมากๆเลยก็ได้นะจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณประหม่าคุณคุณวิตกนะกังวลในเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจตรงนี้แหละเนาะมันมันเหมือนมันยิ่งใหญ่อะนั่นแหละค่ะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะเครียดกับตรงนี้ได้ง่ายนะคะทีนี้เรามาดูแยกทีละประเด็นกันนะคะประเด็นแรกก็คือของน้องๆนักเรียนนักศึกษากันก่อนนะคะช่วงเดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับผลสอบหรือเปล่านะคะที่ออกมาแล้วก็เหมือนแบบบางทีมันก็ดีอะแต่มันรู้สึกว่ามันก็ก็บางทีก็ไม่ดี <laughs> พออาจารย์ตกลงจะยังไงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือมันจะดีแต่มันก็เหมือนไม่ดีนะคะคือพูดง่ายๆว่ายังทำไม่เต็มร้อยนะยังทำไม่ไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรือการเรียนที่มันเรียนอยู่เนี่ยอาจจะเรียนออนไลน์นะคะก็เข้าใจอยู่ว่ามันรู้สึกว่ามันมันสมกึกสมกักมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคแล้วก็มีความรู้สึกเบื่อเบื่อนะคะรู้สึกเหมือนเครียดกับเรื่องของการเรียนการที่เราจะต้องเรียนอยู่ใน process นี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราวิตกกังวลหรือ paranoid มากกว่านะของของประเด็นน้องๆนักเรียนศึกษาจะเป็นลักษณะของ paranoid มากกว่านะคะแล้วก็เครียดจนจนลักษณะที่ว่าบางทีอาจจะแบบไป expect นะในเรื่องของการเรียนการสอบมากเกินจนทำให้แบบเราเราเรา fail นะคะเรา fail แล้วก็นอยกับผลสอบที่มันออกมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องเครียดนะคะคือตรงเนี้ยก็ทำตามที่เท่าที่เราจะทำได้แล้วก็พยายามให้ดีที่สุดนะคะมีปัญหาอะไรเราก็พยายามแก้ไขนะหรือว่า ดูกันไปนะคะอย่าไปเครียดมากนะลูกนะนะอันนี้ก็คือในเรื่องของน้องๆนะคะทีนี้ประเด็นถัดมานะคะก็คือประเด็นของคนที่ทำงานประจำนะทำงานประจำช่วงนี้ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปเลยงานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เหมือนกับมันมีภาระหน้าที่หลายๆอย่างที่หรือว่าแบบเหมือนเหมือนโปรเจกต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความท้าทายอืมนะคะถูกถูกท้าทายไม่ได้ถูกว่าท้าทายว่าให้ไปต่อยกันนะไม่ใช่นะท้าทายในเรื่องของของตัวเนื้องานนะคะว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมอ่ะเราแบบเราได้รับหน้าที่อันแบบยิ่งใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืองานเยอะมากเลยที่มันมันเหมือนกับมันมันเยอะไปเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็งานแต่ละงานเนี่ยมันหินอืมนะมันหินมันรู้สึกว่ามันแบบมันมันหินมากอะสำหรับคุณนะคะซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสวิตกกังวลอะไรมากมายเพียงแค่ว่าอาจารย์เข้าใจแหละว่าคุณอาจจะเหนื่อยนะมีมีความเหนื่อยแหละนะ แต่นะเขาบอกว่าผลตอบรับที่เข้ามานะคะมันจะได้ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์น่าพอใจนะคะก็คืออ่าเป็นต้นว่าถ้าใครนะกำลังสมัครงานเนี่ยอาจจะเครียดหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเราเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเราจะไปสมัครงานเนี่ยเราจะได้ไหมเราจะเอ่ออะไรยังไงไหมเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ได้งานนะคะแล้วก็อย่าไปวิตกกังวลหรือประหม่าอืมนะคะในการที่เราจะถูกไปสัมภาษณ์หรือจะเข้างานอะไรเงี้ยคือไม่ต้องไปประหม่ามากเกินไปนะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะได้ส่วนคนที่ทำอยู่แล้วเนี่ยก็คือเขาก็บอกว่าผลงานของคุณเนี่ยจะได้รับการตอบรับที่ดีนะจากองค์กรจากหน่วยงานหรือจากเจ้านายนะคะตรงเนี้ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับนะทีนี้มาดูอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์มองเห็นตรงนี้นะคะถามว่ามันมีเกณฑ์ที่ชาวกุมลัคนากุมเนี่ยจะย้ายงานเปลี่ยนงานได้ไหมนะมันก็มีเกณฑ์เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดนะตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนนะเขาเรียกว่าเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ ถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหมเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของคุณไปเลยก็ได้นะคะเหมือนพลิกพลิกไปเลยว่าเออฉันแบบฉันเปลี่ยนตัดสินใจตรงเนี้ยชีวิตฉันน่ะอยู่ในทางสองแพร่งอ่ะไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าฉันตัดสินใจตรงนี้ไปแล้วนะมันจะแบบมันจะดีไหมหรือมันจะแย่นะบางท่านนะอาจจะอยู่ในหมวดที่ว่าหนึ่งเปลี่ยนงานเออมีคนมีคนมาดึงไปก็ได้นะมีคนมาชวนมีคนมาเชิญหรือมีคนมาแบบทาบทามล็อบบี้นะเพื่อที่ว่าจะให้คุณน่ะไปทำงานกับเขานะซึ่งตัวคุณก็เป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็ทำงานโปรนะคะมีความสามารถฉะนั้นใครๆก็อยากได้ได้ได้ตัวคุณนะไปทำงานนั่นแหละนะคะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะทำให้คุณคิดหนักว่าคุณควรจะไปไหมนะคะหรือบางทีอาจจะไม่ต้องมีคนเชิญคุณหรอกแต่ว่าคุณก็เชิญตัวคุณเองเนี่ยแหละ <laughs> นะคุณเชิญตัวคุณเองอัญเชิญตัวคุณเองออกไปเลยอะไรเงี้ยนะคะคือเพื่อที่ว่าอยากที่จะไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าอืมนะซึ่งคุณก็เครียดแหละว่าแบบเออถ้าเกิดฉันไปแล้วเนี่ยมันจะแบบมันจะ work ไหมหรือมันจะแบบแย่ไหมอะไรเงี้ยนะคะคือตรงนี้ก็ถึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่สำหรับคุณถามว่านะคะมันมีเกณฑ์ไหมแล้วดีไหมอ่าไม่ใช่มีเกณฑ์ไหมมีดีดีไหมที่จะไปเนี่ยเขาบอก Ace of Pentacles เข้ามานะซึ่งตรงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่มันดีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแล้วแต่การตัดสินใจของตัวคุณด้วยนะคะมีเกณฑ์ดีนะมีเกณฑ์ได้ทั้งเงินได้ทั้งตำแหน่งนะคะที่จ่อรออยู่นะตรงนี้ก็ตัดสินใจกันดูอีกทีเงินเพิ่มขึ้นนะอาจจะเป็นตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวที่แบบแรงจูงใจก็ได้นะที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าก็อยากไปแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าเงินมันดีนะหรือเงินดีกว่าที่นี่อะไรเงี้ยนะแล้วเขาก็บอกว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาด้วยอืมนะคะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าสรุปว่าถ้าเกิดว่าคนทำงานประจำแล้วอยากย้ายงานเปลี่ยนงานมีเกณฑ์ไปได้แล้วก็ไปได้ดีด้วยแล้วก็มีเกณฑ์ตัดสินใจอยู่นะคะส่วนที่ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ยังคงโอเคอยู่แต่เหนื่อยแหละเครียดแหละดูออกนะคะถามว่าจะมีอะไรดีๆข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะปลายปีตรงนี้ไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีนะคะเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลนะเหมือนกับว่าอายุโควิดก็ต้องเข้าใจกันนิดหนึ่งนะถ้าไม่ได้ขึ้นเยอะมากหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไป complain complain ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมไม่ต้องไปแบบว่า expect มากเกินไปนะคะก็สมเหตุสมผลแหละนะเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องการเงินกันอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้ มาดูในแง่ของคนทำธุรกิจกันนะคะทำธุรกิจช่วงนี้ก็เครียดนะไม่ได้เครียดที่ไม่ดีนะคะเครียดดีว่าฉันจะทำดีไหมนะอ่าเมื่อกี้นี้ขอขอย้อนกลับไปก่อนนิดหนึ่งนะย้อนนิดหนึ่งเรื่องเรื่องของการทำธุรกิจทางสองแพร่งนะคะที่ชาวราศีกุมภ์ที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยกำลังคิดอยู่ก็ได้คือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การที่ว่าอยากที่จะออกไปนะไม่อยากทำงานประจำแล้วอยากที่จะออกไปทำธุรกิจเริ่มต้นธุรกิจอะไรที่เป็นของตัวเองเนี่ยนะคะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะก็สามารถที่จะทำได้ต่อยอดได้นะคะหรือท่านใดที่ไม่ได้ออกไป นะก็คืออยากจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะพร้อมๆกับการทำงานประจำไปได้ไหมได้ค่ะนะคะมีเกณฑ์ทำได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ดีด้วยอะไรที่คุณถนัดอะไรที่คุณชอบนะอาจจะเป็นลักษณะของการซื้อมาขายไปนะเรื่องของออนไลน์เรื่องของการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะบางทีอาจจะไม่ต้องขายของอย่างเดียวก็ได้คุณอาจจะแบบทำคอนเทนต์นะลงโซเชียลลงอะไรเงี้ยแล้วคือได้ทั้งรายได้เข้ามาด้วยแล้วก็ได้ในเรื่องของความสนุกได้ชื่อเสียงตรงนี้เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็ลุยเลยทำได้เลยนะคะอืมมาทีนี้มาดูคนทำธุรกิจหรือคนค้าขายกันนะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเครียดใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเครียดที่กำลังจะตัดสินใจนะคะตัดสินใจอะไรบ้างนะแน่นอนเลยลงหุ้นนะคะบอกได้เลยว่าช่วงนี้ชาวกุมลัคนากุมมีเกณฑ์ที่จะได้หุ้นส่วนนะหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องทำหุ้นส่วนหุ้นส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเพื่อนพี่น้องก็ได้นะคะหรือจะเป็นแฟนเราเองเนี่ยแหละนะสำหรับคนที่มีแฟนนะคนที่มีคู่ครองเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำหุ้นส่วนนะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของเพื่อนนะคะหรือพี่น้องเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเออแบบจะทำดีไหมอะไรเงี้ยมันจะแบบมันจะมีความขัดแย้งกันไหมอะไรเงี้ยนะคะตรงนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วว่ามันไม่มีเรื่องของความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นหรอกนะคะเพียงแค่ว่าบางทีอาจจะเคลียร์ให้มันจบกันไปนะคะทำอะไรให้มันเป็นหลักเป็นการเป็นหลักฐานให้มันโอเคเท่านั้นแหละนะคะก็ทำได้นะคะถ้าเคลียร์กันแล้วเนาะถ้าเกิดว่าหุ้นส่วนชีวิตไปด้วยหุ้นส่วนของธุรกิจไปด้วยก็คือแฟนเนี่ยก็ยิ่งไม่มีปัญหาอะไรเลยนะสามารถที่จะทำได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของคู่ครองกันอีกทีหนึ่งละกันนะทีนี้ นี่แหละคือสิ่งที่คุณกำลังวิตกหรือกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้หรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนนะบางท่านอาจจะแบบอยากจะลงทุนในเรื่องของการเงินเรื่องของการเล่นอะไรล่ะเล่นหุ้นนะหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของซื้ออัตราแลกเปลี่ยนนะคริปโตเคอเรนซีหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณแบบคิดถูกเหมือนกันว่าแบบเออมันจะมันจะ work ไหมมันจะคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกว่าก็สามารถที่จะทำได้นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็ลองจาก deck ใบใหญ่ดูก่อนนะคะก็อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณเครียดแหละนะส่วนคนที่ทำธุรกิจหรือค้าขายที่แบบว่าเออมีมีแง่อื่นไหมก็มีค่ะนะบางท่านอาจจะแบบไม่ได้ลงทุนตรงนี้อย่างเดียวอาจจะแบบคิดว่าเราจะ ทำยังไงนะคะหรือว่าขยับขยายนะบางท่านอาจจะอยากอยากจะขยับขยายในเรื่องของอยากหาหน้าร้านใหม่นะถามว่าหน้าร้านเก่าอาจจะหมดสัญญาหมดในเรื่องของ contract อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีมันอาจจะแบบราคาสูงเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณอยากที่จะเปลี่ยนนะหรือย้ายร้านนะหรือ ลักษณะของอยากได้ทำเลใหม่นะตรงเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะได้ทำเลที่ดีๆนะคะประมาณถ้าคุณออกเริ่มต้นหานะประมาณสักเก้าวันนะมีเกณฑ์ที่ที่ที่คุณจะได้นะคะหรืออาจจะแบบเปลี่ยนเป็นลักษณะของออนไลน์ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะตรงนี้มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเครียดในเรื่องของการขยับขยายหรือขยายในเรื่องของธุรกิจด้วย นะคะ ตรงนี้ก็สามารถลุยหน้าต่อได้เลยเนาะบางทีคุณอาจจะตัดสินใจปุ๊บปั๊บนะกระทันหันเนี่ยเครียดแหละคิดหนักแหละแต่ว่าพอตัดสินใจแล้วเนี่ยก็ใส่ฟ้าแลบนะคะอ่าทีนี้มาดูเรื่องเงินนะเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องของการเงินกันนะคะการเงินดีนะมีความมั่นคงนะคะอย่างที่บอกไปมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลงทุนนะทำเกี่ยวกับเรื่องของการขยับขยายไหมเรื่องของการทำ partner นะหุ้นส่วนหุ้นที่เป็น partner หรือหุ้นที่เป็น stock market ด้วยที่อาจารย์พูดไปนะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องเงินระยะยาวหรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการที่ลงทุนแบบซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือเป็นนายหน้านะมีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้ได้เงินนะแบบฟลุกๆนะแบบลักษณะของการเป็นตัวแทนนายหน้านะทุกประเภทนะแต่อาจารย์เน้นหนักเป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินหรือบ้านคอนโดนะรถประมาณนี้นะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินนะงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขใช่ไหมแต่อันนี้เงินบันดาลสุขให้คุณเลยแหละนะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนน้อยแล้วแต่คุณนะแต่บอกได้เลยว่าก็เป็นเงินก้อนที่ที่โอเคนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจซะทีเดียวเลยนะฉะนั้นตรงนี้มีเกณฑ์ได้แล้วก็บางท่านนะชาวกุมลัคนากุมช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ได้เงินจาก บ้านรถที่ดินตรงนี้แล้วแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะซื้อด้วยนะคะบางท่านนะขอดูในเรื่องของความรักกันเลยแล้วกันเนาะรู้สึกว่าพูดโยงไปโยงมาหลายรอบคือถ้าเกิดบางท่านที่มีคู่ครองเนี่ยนะคะหรือกำลังเป็นมีมีแฟนนะกำลังดูดูหรือว่ากำลังมีแฟนไม่ใช่กำลังดูสิกำลังมีแฟนอยู่นะมีคู่ครองแล้วเนี่ยหรือกำลังอยากที่จะแต่งงานนะยังไม่แต่งงานอยากจะแต่งงานมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมองหาเรือนหอนะคะบางทีการแต่งงานตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการจดทะเบียนมีการ sign contract มีการจดทะเบียนสมรสกันให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะแล้วก็จะได้หุ้นส่วนเป็นคู่ครองด้วยเนาะที่เมื่อกี้บอกไปนะคะแล้วก็ความรักชื่นมื่น happy มากๆเลยช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ได้แต่งงานมีเกณฑ์มองหาเรือนหอนะมีสินสอดทองมั่นนะคะในเรื่องของการที่จะมั่นหมายแต่งงานกันตามประเพณีนะแล้วก็ official ด้วยนะเป็นทางการด้วยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือว่าได้ทรัพย์สินนะคะที่มันเป็นลักษณะของทรัพย์สินที่มันเป็นสินสอดนะคะหรืออาจจะซื้อนะร่วมกันนะได้ของใหญ่นะร่วมกันด้วยนะคะแล้วก็ได้ได้ตรงนี้แล้วนะคะแต่งงานแล้วแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนนะกับคู่ครองอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะหรือว่าไม่ได้แต่งหรือว่าแบบอยู่กันไปก่อนอย่างเงี้ยก็ความรักช่วงนี้ happy นะคะมีความรู้สึกว่ามีความมั่นคงมากขึ้นนะชวนกันไปกินไปเที่ยวมี plan นะมี plan การเดินทางนะไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศนะชาวชาวกุมภ์ลัคนากุมในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างประเทศด้วยนะคะหรือว่าได้โชคลาภจากการเดินทางด้วยเช่นกันก็คือได้ได้ได้เดินทางนั่นแหละนะและการเดินทางตรงนี้ก็จะทำให้เรามีโชคหรือว่ามีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะในชีวิตนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะะสำหรับคนโสดนะสำหรับคนโสดมาดูกันนะคะคนโสดนะหรือคนที่กำลัง ดูดูใจกันอยู่หรือมีคนที่เข้ามาแหละอะไรเงี้ยนะคะแต่ยังไม่ได้ชัดเจนไม่ได้เป็นแฟนเนี่ยนะช่วงเดือนนี้เขาบอกว่าความรักเนี่ยรู้สึกว่ามันใช้คำว่ารักได้ฟุ่มเฟือย เนี่ยเขาเอาแอบขำนิดนึงนะอาจารย์พูดอะไรออกมาอ่ะเขาเรียกว่าใช้คำว่ารักแบบฟุ่มเฟือยมากเลยนะคะก็คือเหมือนกับมีเสน่ห์มากๆนะคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยแล้วก็มีคนเข้ามาชอบคุณแบบเออเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็มันมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ถ้าเกิดคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้แฟนหรือได้คบหากันคนที่ดูดูกันอยู่เล็งๆกันอยู่เนี่ยเดือนนี้นะมีเกณฑ์ที่จะได้นะคนที่เข้ามาคบกันแบบจริงๆจังๆไม่ไม่ก็เลยนะไม่ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะพี่ไม่ได้มาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยเขามาจริงนะคะแล้วก็อาจจะนะคะเป็นคนที่เกิดในราศีมังกรนะหรือในราศีตุลนะก็เป็นได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นสองราศีนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะหรือว่าอาจจะเป็นราศีเมถุนก็ได้อ่ามีอีกราศีหนึ่งนะคะตรงเนี้ยนะสามราศีนี้มามาแรงเป็นแคนดิเดตนะคะแล้วก็เนี่ยไพ่ The Lovers มา ได้ในเรื่องของความรักที่เข้ามาแล้วก็ character แบบไหนนะที่เข้ามาก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอายุเยอะนิดนึงนะแบบเอออาจจะไม่ได้เยอะมากไม่ไม่ใช่ว่าแก่หรือว่าอาวุโสนะอย่าพูดคำว่าแก่ใช่ไหมคำว่าแก่พูดบอกก็เจ็บฉะนั้นต้องพูดคำว่าเป็นคนที่ภูมิฐาน <laughs> นะนะดูดีนะแล้วก็เหมือนกับว่ามีวุฒิภาวะเออนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ถือห่างจากคุณสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีนะตรงเนี้ยนะคะก็อาจจะเข้ามานะคะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันชัดเจนและมันไม่ต้องใช้คำว่ารักแบบฟุ่มเฟือยก็ได้นะคะแต่ก็กว่าจะผ่านเข้ามานี่ก็ต้องผ่านด่านอะไรหลายๆอย่างเนาะนะอาจจะมีคนที่คุณดูดูกันอยู่หลายๆคนหรือเขาอาจจะดูดูกันอยู่หลายคนก็ได้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคุณนะความรักที่ช่วงนี้ค่อนข้างดีมากๆนะคะมาสิ่งที่ต้องเตือนนะสิ่งที่ต้องเตือนต้องระวังอะไรบ้างเมื่อกี้พูดไปแล้วการเงินดีใช่ไหม <laughs> การเงินดีแต่นะช่วงเดือนนี้นะคะมันอาจจะมีนะเพื่อนหรือคนที่คนรู้จักหรือคนในครอบครัวคนนี้แหละนะเดือดร้อนเรื่องเงินนะแล้วก็เหมือนกับ เจ๊อะไรเงี้ยขอยืมหน่อยเฮียขอยืมหน่อยหรือว่าเธอขอยืมหน่อยนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เราจะต้องช่วยเหลือเนะเพื่อนฝูงพี่น้องในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องของการช่วยเหลือต่างๆนานานะคะที่เราอาจจะต้องช่วยเหลือเขานะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญเนาะเป็นการแบบว่าเออช่วยเหลือคนในยามยากลำบากนะเขาช่วยเราเราช่วยเขาตรงนี้ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปเท่าที่เราจะทำได้นะคะตรงนี้ก็มีเกณฑ์นะที่คุณจะเป็นผู้ให้นะพี่นี้มีแต่ให้นะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะที่อาจารย์บอกไปนะเมื่อกี้นี้ที่ทั้งต้นที่บอกเครียดนะคะช่วงนี้นอนน้อยพักผ่อนน้อยหรือเปล่าตาเป็นหมาแพนดี้หรือเปล่านะคะช่วงนี้นะคะพักผ่อนเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของบั้นเอวเป็นต้นไปนะจนถึงช่วงเท้าเลยนะคะช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพตรงนี้นิดนึงนะคะทางที่ดีก็ถ้าบางท่านไม่สบายใจก็ทำบุญนะบริจาคโลงศพบริจาคโลหิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณสบายใจนะคะมาสรุปใบหนึ่งขอดู อ่าได้ Wheel of Fortune เข้ามา <coughs> ขอดูอีกใบค่ะ อืม King of Wands นะคะ ใครกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะ จะได้ไม่ได้ จะโอเคไม่โอเคนะ ช่วงนี้ก็บอกว่าโอเคนะ ให้มีกำลังใจต่อสู้นะคะ แล้วก็ พยายามคิดบวกนะคะ แล้วก็ขยันขันแข็งอดทนนิดนึงนะ ช่วงนี้งานหนัก หรือว่ามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจแต่อย่างไรก็แล้วแต่ช่วงเดือนนี้ชาว กุมลัคนากุมเนี่ยจะมีอะไรที่มันดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนเลยนะคะ อันนี้คือภาพรวมของไพ่ในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ รับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะ หลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือถ้าใครอยากดูดวงตอบมาเลยจ้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ